อ้าวขอสัมภาษณ์หนะครับ เอ่อคุณหน่อยเตชามีจอมครับ
โดโด้นี่ชอบซี่ไหม
ใครไม่ชอบครับ
เออ ถูกต้อง
ถ้าใครไม่ชอบที่มันต้องเกิดมาเป็นคนเลย
โอ้ย
<laughs>
กูพูดไปยังครับฝีเตียนครับฝีเตียน
โอ้พี่ตีนก็ต้องว่า
ซี่ละไม่ต้องห่วง ให้มันรู้มาเลยว่าเราไม่ซี่เลย
โอ้ วันไหนคุณจะกลับกรุงเทพครับวันไหนครับ
พรุ่งนี้เช้า
ไม่บอกครับ
กลับกรุงเทพวันไหนครับเนี่ย
อาจจะมีการพลิกล็อก
จะขี่เครื่องหรือขี่รถโดยสารหรือว่าอย่างไรครับ
นั่งเครื่องนั่งเครื่อง
นั่งเครื่องหรือครับ
ทุกคนมาจ้องมองดูเราหรือเปล่า
โอ้เป็นยังไงครับการซี่การซี่มีความหมายอย่างไรครับเนี่ย
เอา ต้องห้าคนถึงจะอยู่ได้
โอ้ห้าคนเหรอครับโอ้คันปากครับคันปากครับ
ถ้าเราไม่ซี่ห้าคนนะเราเราไม่จบอยู่แล้ว
ไม่อยู่ ไม่ใช่โดโด
อ่า
โดโดตัวปลอม
เราซี่ห้าคนนี่ พอกระเทินครับ
ของคุณใหญ่หรือของคุณเล็กครับเป็นยังไงเขาชอบครับ
คนอื่นเขาไม่รู้นะแต่เวลาเข้าไปซี่แล้วเขาบอกว่าใหญ่เกินตัว
อ่าคุณ
ตัวเล็กแต่ครัวใหญ่
คุณทำกี่ชั่วโมงครับถึงจะเสร็จเขานะครับ
แปดแปดแปด
โอ้แปดชั่วโมง
เนี่ยเจอมึงชั่วโมงไปแล้ว
แล้วแล้วของคุณขึ้นไหมครับเนี่ย
แข็งตลอด
เฮ้ย
นกเขาขันไหมขันเนี่ย
แข็งตลอด ของเขาดีจริงๆ
เออกาแฟวันแฟนหรือว่าอย่างไร
พละกำลัง
โอ้ ที่ทำมาเนี่ย กี่คนแล้วครับเนี่ย
สิบแปดคน
ปีนี้หรือว่าปีหน้า
ปีนี้ห้าปีที่แล้วสิบสาม
โอ้สถิติสถิติกี่ปีคนละครั้ง
ปีหนึ่งสิบห้าคน
ว่ามันจะเอาบลูทูธจริงๆหรือเปล่า
มีความรู้สึกยังไงครับกับอีขาเป๋
มึงไม่ต้องเอาบลูทูธเลยนะ
มึงจะส่งไปหาคนเดียวตัวแล้ว
เออ
เจ๊กายไม่เห็นเลยฆ่าตายเดียว
เอาคนมีแฟนหรือยังครับขอสัมภาษณ์หนะครับ
ผมยังไม่มีแฟนนะผมนี่ไม่เสร็จ
ซี่ไปเรื่อยๆซี่ไปเรื่อย
โสด และและคนที่พูดเนี่ยถือไม้เนี่ย มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
งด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 ออกออกความ
เอ่อทำไมถึงชอบหงแดงครับเนี่ย
อ๋อเป็น ครับ
คาแรคเตอร์
ถ้าเด็กมีหมอยกับไม่มีหมอยคุณจะชอบอะไรครับเนี่ย
ชอบทั้งคู่
ไม่มีหมอย
ชอบทั้งคู่ไปเลย
คุณชอบลงลิ้นหรือเปล่าขอสัมภาษณ์โดยตรง
แน่นอนครับต้องลิ้นอยู่ก่อนแล้ว ต้องลงลิ้น
มันความรู้สึกว่าลงลิ้นมันเค็มหรือนัว
แล้วแต่หี
ถ้าเฮียมันจะไงครับเนี่ย ไปเข้าเจอเนี่ย
ชอบถ้าหีไปล้างเค็ม
โอเค
มันกินตุตุ
โอ้สุดยอดเลย เอ่อสัมภาษณ์นี่ช่องห้าหรือช่องเจ็ดเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ย
ต้องมาจากโรงเรียนแล้วมันกินตุตุ
มึงพอแล้วไอ้หนูมึงไม่ต้องพูดแล้ว
ครับขอบคุณครับสำหรับการบริการนะครับ
โอ้ยมึง